มันเห็นผู้บ่าวผู้บ่าว เห็นผู้บ่าวดีใจหลาย
มาใส่
เพื่อนน่ะฮะ
ไหนเห็นตาว่าอะไร
กินบ่นี่ขนม
เนี่ยขนมกัน
เอาขนมให้ผู้สาวผู้นี้ละโจ๊กหำข่อยพี่น้อง
บัว
ผู้นี้ละโจ๊กหำข่อย <laughs> เออ
เอาขาขาตีกัน
ฮะ
ขาขาตีกันเดี๋ยว
คาตีบหยัง
เอาตีขนมนะ
เจ้าต้องเอามาให้ข่อยอ่ะข่อยดิข่อยดิปรับไหมเจ้าได้เจ้ามาโจกหำข่อยอ่ะ
บ้า
เออ มาโจกหำข่อยจังได
เอาขอหน้ากากเลย
เอา
ขอหน้ากากเนี่ย
เสือละหน้ากาก สิใส่ไปหยังกระดอ
อีหยัง
เอา
เอาอันนึง
เอาพ่อแล้วพ่อแล้วเอาไปยังไรกระด
บ้า บ้านะ บ้า
อย่านโควิดน้ำหังว่าอาบก็แล้วมึงเงือแถบบัดนี้
ว่าขาตีเนี่ยผมเอา
ฮะ
ว่าขาตีก็ตีเจ้าให้กัน
เอาอาคาตีบ่ให้ห้าบาท มีห้าบาท
มาตั้งเจ๊มาเจ๊ก็เจ๊ก็เจ๊เจ้าแล้ว。